อุ้ยแกอยู่ในกล้องทำไมจังดูตัวเล็กจังวะ
หักไม่ดีดิ
อุ้ยจังมุมนี้ตัวเล็กนะเนี่ย แกทำไมมันดูตัวเล็กลงวะจัง ลดความอ้วนเหรอ
โอ้โหดู โอ้โห
มาเร็ว
เอามา
ตรงไหน
ให้มีคลิปอ่ะตรงไหน โอ้ยมันได้กินมากกว่าเหรออ๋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 อ อ่ะอันนี้โอ้โห ไม่ดูเลยอ่ะ มันไม่ดูเลยมันต้องป้อนให้ที่ปากอ๋อ
ส่วนจาจังก็คือเข้าหา
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยืนไม่ไหวแล้วจัง
ยืนไหวยังไงใส่บาตรลูกกู
โห เขาหยุดยัง <laughs> เมื่อกี้แบบไฟเขียวแล้วก็แบบไปนะอย่างเงี้ย แวะซื้อแมสเพราะว่า ปายลืมเอาแมสมา
เป็นกล่องอะมึง
ของที่ลืมเอามา อุ้ยแก อันนี้แดงดีจัง
เยอะอะไร
มันบอกแล้วว่าอย่าพึ่งใจเย็น <laughs> แกเราอ่ะซื้อต้นคริสต์มาสเป็นร้านสุดท้าย เนาะ
เราต้องเลือกก่อนว่าต้นมีหิมะหรือไม่มีหิมะ เชื่อมาได้ต้นไม่มีหิมะเพราะว่ามีหิมะ
แกงั้นแล้วเอาเหี่ยวมาโปรยเอง
โอ้ กว่าเดิมอีกมึงได้มาเก็บกับกูไหม มันเป็นไฟกระพริบ
กูชีเหมือนกัน แกกระพริบนี่คืออะไรดูแลตัวเองเหรอ
อีกคนถ่ายรถดิ
เกียร์ถ่ายอยู่
เฮ้ยอย่าเอาเขาเลย
ข้ามถนนแบบเสี่ยงตาย
Come on, come on, come on.
มึงไปสิ่งซักผ้า
คุยข้างในเต็มเลย
เอาสักอันดีป่ะ
มึงไปที่ใจอ่อน
รองเท้าเดินในบ้านดีป่ะแก แกร้านนี้น่าเข้าจัง
กูว่าไม่ใช่ร้านนี้แต่ว่ากูร้านนี้ก็
ไม่ใช่ร้านเดียวแก ต้นอย่างนี้ป่ะ
ตั้งแต่ตรงนี้เลย
แพงจริงด้วย
แกข้างในมีอีกอ่ะแบบที่เขาวางไว้ข้างบนอ่ะ โอ้ยแกน้อง โอ้โห
มึงต้นแสแต่มันก็เล็กอ่ะ
แกเข้าไปดูข้างในป่ะ แกอันต้นนี้มีหิมะแก โอ้ยขอโทษขอโทษ
กูถามจริงใครเก็บ
แกไง ได้สันเก็บ
มึงสงสารได้สาร
เขาจะมาป่ะ อุ้ยแกน่ารักอ่ะน่ารักไปหมด
แก
แก
อันนี้ไม่เคยมา
ไซส์เดิมของเราคือไซส์ไหน
เหมือนจะ
ก็ไซส์แถวๆนี้ป่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะใหญ่กว่าเดิม
ก้านมันไม่เหมือนกันมึงจำได้ใช่ปะ
เออ
ต้นเตี้ยมากเลยนะก้านมันไม่เหมือนกัน
เนี่ยแกอันนั้นอะสูง
เปิดแล้วแสงเข้าเปิดแล้วแสงทิพทิพ
เออน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักมึงแต่ถ้าอยากได้ต้นสูงกว่านั้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ดีจังไม่ร่วง
เกลียดอะ แข็ง
ที่อยากได้ก็ต้องเป็นไซส์นี้ป่ะถ้าจะ up จากไซส์ปักเราอ่ะ
แกอันนี้มันใช่ไฟข้างหน้าป่ะ เซตตันตา
กลัวแล้วสัตว์ตาไม่ได้มี
ถ้าซื้อต้นแบบนี้แล้วไม่ต้องซื้อของตกแต่งเลยดีป่ะ
โอ้ย แกแต่ยังไงก็ต้องมีของตกแต่งต่อมันไม่ได้ป่ะมันไม่ได้ป่ะแก
เออไม่ไง
แกน้องน่ารักเนาะน้องอันเนี้ย
มึงมันเป็นแบบติดเด็กเลยอะมันไม่ใช่ที่แบบ
เออใช่มันจะไม่ร่วงแต่เราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงร่วง
แต่ว่ามันก็ เนี่ยวันนี้เราไม่เก็บบ้านเลยไม่เพื่อเอาไปกลางต้นขึ้นมาเลย
น่ารักเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยอุ้ยแกเขามีไอเนี่ยกลางไว้ไง
มึงแต่มันลงข้างล่างเลย
กลางไว้ไง
อันเนี้ยก็ใหญ่กว่าต้นที่บ้านเราอีก นี่มึงรอซานต้าเหรอ มันรอซานต้าไอ้เนี่ย
เราจะเตา
เนี่ยมึงดูดิ
เราสี่พัน
มันรอเรียนเนี่ย
มาหาห้องน้ำเข้า
อุ้ยมึงซื้อไปแปะตรงนี้ว่าไปน่ารัก
แต่รถ
เนี่ยอันนี้
ปะแกแต่ว่ามันไม่มี
ไม่อันนี้เล็กกว่าบ้านละกว่าบ้านปาล์มเยอะ
เล็กกว่าหรอ
เล็กกว่าเยอะ
เพราะมันอันนั้นเท่าหัวเราปะ
ไม่ใช่
ใช่ที่ก็ยืดดิอันนี้สูงกว่าทิปทิปสูงกว่าอีกเออเล็กกว่าเยอะ
เออใช่
อันนั้นถ้าเท่าทิปเหรอ
เออ
อันนี้เท่าห้องโดนัลด์อ่ะ
เท่าเลยเนาะ
คุณเจของขวัญวันเกิด วันถามกูว่าวันเกิดทำอะไร
เพื่อนนี้ใช่ปะ
อุ้ยแกร้านนี้ก็น่าเข้า
คุณเจ็บแก้วก็มี แล้วใครเก็บอ่ะ
ถ้าซื้อให้กูเก็บก็ได้ เพลงก่อนต้องเปิดร้าน ทิปห้องมึงมันต้องมีแล้วเชื่อกูดิ
น่ารักเนาะ
ทิป ของมันต้องมีมึงว่าปะ
เสียดาย
ไม่ของมันต้องมี
ลูกซานต้า พอก่อน
น่ารักว่ะ
2,800มึงทำไมข้างหลังถูกกว่าไม่ใช่แพงกว่าค่ะไม่ใช่เลขข้างบนเลขที่ป้าย
อันนี้เป็นแบบของ อยากได้ดู
แกที่จริงอันเนี้ยก็คือไซส์เท่าบ้านเราถูกปะ
อืมใช่น่าจะประมาณนี้
ไม่
ถ้าเกิดว่าก็คือต้องเป็นต้นนั้นต้นนั้น4,800
เราอยู่เฉยๆเลยไม่
ขอตังค์ มึงขอตังค์คนละพันได้ปะ
เนี่ยแกต้นเนี้ย3550
มึงมันเปลี่ยนสีด้วย
อุ้ยมี18 ล้านสี่แล้วนู่นน่ะ
18 ล้านสี่
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
แกเรางงอ่ะแกมาดูนี่นะ
ใช่
4,300 2,700
เขาวางอยู่บนหานหรือเปล่า ไหน2,700มึง
เนี่ย
อ่านดีๆ
โอ้ย 4,700โทษโทษ
พอบอก2,700กูซื้อเลย มึงไอ้ที่มันบอกตัง
จะขึ้นไปปะคือเราคิดว่าข้างบนอ่ะเป็นของแบบ
180 เซน180 เซนก็สูงเท่าคุณเจดแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่อันนี้เออแล้วแต่
อันนี้เท่าไหร่ 5,000
เนี่ย 2,100 ก็พอปะ
อืม
180 เซนก็พอใช่ปะล่ะเพราะอันเนี้ยสูงไปมากอ่ะ
มึงอันนี้2 เมตร 40
อันนี้2 เมตร 40ก็ใช่ไงกูถึงบอกว่า180 พอไง
เออ
ขอ
180ก็สูงเท่าเจ็ดก็ใหญ่หรอปะ
เนี่ยเอาเนื้อแบบนี้ได้ปะ
เรียกกับเรานิดนึง
มันก็ใหญ่
ไม่คุยกันก่อนใช้หลายปีใช่ปะ
เออใช้หลายปีดี
มึงสักแถวนี้ปะ อะไร สีทองเอาสีทอง
ไปดูไอ้ไปดูต้นไอ้นั่นให้ได้ก่อน
สีทอง
แก
แล้วแบบเนี้ย
เราว่าของเราอ่ะอาจจะไม่ถึง180ด้วยซ้ำบ้านเราอาจจะประมาณ150อ่ะ
180 มึงคือมึงอยากได้อันนั้นใช่ป่ะกูจำได้ว่าเคยอยากได้แบบนี้
ไม่ก็อยากได้แต่แบบเนี้ยมันดูพังง่ายกว่าไหม
อันนั้นถ้า
180 3 อัน
แพงกว่า 700-800
3,800
3,800
อ่ะ
ทิปขอตังค์
ก็เดี๋ยวหารด้วยนิดหน่อย
อ๋อแต่อันนี้มันมีลูกสนมาให้เลยนะ
นี่ไง 3,000
ไหม
มึงมันรำคาญมันบอกเดี๋ยวมันหาด้วย
แกเนี่ยมันไม่ของอันนี้ไม่ใช่อ๋ออันนี้มีไฟก็เลยแพง
ขอโทษค่ะ
แก
ไม่ใช่ไฟนี่หยดน้ำไม่มีไฟ
อันเนี้ย น้องติดหรือว่าน้องไม่ติดถูกไหมไม่ติดถูกป่ะ
ติดเลย
เขาพันลวดมาเว้ย
นี่ไงเนี่ยเขาพันลวดมาเนี่ย
เนี่ยเขาพันลวดมา
อันนี้คือมีต้นสนด้วยมีน่ารักอ่ะ
เออ
แต่โยหน่อยดีกว่า
มึงกูถามจริงต้นอย่างเงี้ยแมวกูสนุกตายละมั้ง
<laughs> อืม
แต่มันไม่ได้มุมจอ
มึงตายเนี่ย500
เอาไปซื้อที่บ้านก็ตั้งเยอะ
ร้านเมื่อกี้
แก
มึงอันนี้ดูดิอันนี้
เท่าไหร่3,000
กระเป๋ากูซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
<laughs> เราเอาไปตั้งไว้ที่บ้านแก
เอาไปตั้งไว้บ้านมึงสิ
<laughs>
ห้องมึงอ่ะ อย่างนี้แพ็คเท่าไหร่อะคะ แพ็คหนึ่งเหรอ
อืม
อันนี้เท่าไหร่นะ
กูมันดูฟูเลยคือมันไม่ฟูแต่ว่าก็โอเค
มึงวงมัน
หน้าบ้านเหรอ
ได้ ถ้า3 อันเหลืออันละ100แต่อันนี้5 อัน100หมด
เนี่ยโอ้ย อันนี้คือช่วยหน้าห้องเราด้วยมึงกุบกิบ
ดีไปไปไป
เราก็ห้องข้างล่างไม่ใช่ปะ
เอาสีเดียวกันเนาะ
อืมเดี๋ยวนะ
ผมซื้อสองอย่างอันหนึ่งคือถ้าทอดอันหนึ่งฮะ
เนี่ยกูข้างนอกไปอย่างนี้
ไม่หรอก ไม่หรอก
แบนหนูจะได้เอาไปใช้
มีร้านเก่าที่ซื้อ
เลยนะ
กว่าจะหาเจอ
550เท่ากันดูร้านนี้ได้ร้าน
อืม
อ่ะ
แก น่ารักเนาะ
ทีมบ้านมึงต้องวงหนูแล้วเว้ย
เกลียดบอกนะไปทำอะไรอ่ะ ของภูเขาเรามั้ง
ไอ้แบบเนี้ย5,000อ่ะ
แต่ข้างหลัง
ซื้อให้หน่อยดิ
แพงโคตรฟูเลย
แกเออ5,000 6 ฟุต
ต้องทำให้มันฝอยๆ
ไม่หรอก
เออ
ตรง
ของ
แค่ตัว
อันนี้
ปลาย
ข้างหลัง
คือของจริงแกหรือถ้าแกไม่อยากได้อะไรแบบเนี้ยมันจะแต่งยากกลัวค่ะจะยากไปเอาสีเขียวธรรมดาก็ได้ไอ้ที่ 4,500คือจริงๆอ่ะมันไม่มีแซมเหมือนกัน
อืม
อ่ะ
เวลาพี่ไม่แม่ใส่ถุงไว้เวลาใส่ก็กดลงไปก็พี่
แก texture นี้ใช่ไหม
เนี่ยมันก็คือฟูป่ะ
4,500 ดอกไม้ไม่เกี่ยวเนาะ
มึงกูชอบที่เขาบอกว่าไม่หลุดค่ะไม่หลุด
ไม่เกี่ยว ไม่รู้
คือเนี่ยเขาทำทุกอันเลยมึง
เนี่ยของเขาดีจริงๆเลย
เนี่ยเขาทำทุกอันมึงเห็นปลายมันปะ
ของเราเนี่ย
เนี่ยปลายคือเขาทำมาคือมันก็ไม่หลุด คลิปเห็นจริงปะเนี่ย
ดูดิ
แล้วมันมีดอกนั้นมาให้เลยปะ
ไม่มี
ด่าเหมือนเราเลย
น่าจะมีให้อะดูสิ
แกอันนั้นอ่ะคือเป็นอันที่แกซื้อมาปะ
มึงแต่เราจะแต่งหมด
อืม มึงไม่ต้องแต่งแล้วต้นมันฟูปีนี้ไม่ต้องแต่งหมด
เกลียด
เออต้นนี้สวยแต่ยังไงก็ต้องแต่ง
แกแต่ว่าน้องอันนี้พออยู่ข้างในน้องก็เหงาๆเลยปะเนี่ย
มึงอยู่ข้างในก็ดูแบบ
มัน
ดูแซมๆกูอยากได้ไฟคอมเลย
ดู ไหนสรุปอันนี้หรืออันนั้น
อยากได้นะใช่ไหม
มึงอันนั้นกับอันนู้นคนละอันกันนะเว้ยคนละสีอันนั้นสีเขียวแก่
อ๋อมันก็เอานั้นก็มา
อันนั้น 6นิ้ว 5,000อันนี้6
หรืออยากได้อัน
ฟุต6 นิ้ว4,500ห่างกัน500อุ้ยมึงสีพาเทพเข้าไปกูต้องพาเทพลงไป
ค่ะ
ใช่
ใส่เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยโอ้แกอันนี้มันดู
เนี่ยเห็นปะ มันพุ่
วินเทจกว่าหน่อย
มใหญ่กว่า
อ๋ออันนี้พุ่มใหญ่อันนี้น่ารักกว่าปะ
พุ่มใหญ่กว่าแล้วสีเขียวเข้มกว่า
น่ารักกว่าเรา
สวยกว่าดิ
อันนี้อ่ะ
อันนี้มันดูฮิม มันดู snowy กว่านิดหน่อย
อันนี้เหรอคือ8 ฟุตเลยเหรอ
ไม่อันนี้คือ
ไม่
เอ้ยพูดผิด
เจ็ด
เองครับอันนี้6
อันเนี้ย
ฟุตเองครับ
680 6 ฟุตพูดผิด
อันนี้6 ฟุตอะมึง
อันนี้6 ฟุตครับ
6 ฟุตก็พอป่ะเรา
เออ
ถึงต้นเก่าเราจะไม่เคยปลูก
อันนี้สวยกว่าสีอ่อนมาก
อืม
อืมใช่อันนี้สวยกว่า
ไม่ดูธรรมชาติกว่ามันสีสวยแต่ว่ามันดูแบบ ยังไงอะคิดว่ายังไง
ทำไมดูเหมือนอยู่ในป่าดีออก
ไม่มันดูว่าสวยแต่มันดูว่าแบบ
นี่ต้อง
สีจริงๆมันควรจะอย่างนี้ป่ะ
ไอเจดมันหาว่าวินเทจแต่เราอะ
อันนี้เยอะหน่อยครับ
อืมอืม
ชอบ
อ๋อเรา
ต้องเยอะ
ไม่สวย
ชอบสี
หน่อยครับ
มันสวย
สด
เออเราก็ชอบ
มันสวยเออ
ใช่ปะล่ะ
อืม
สวยมันแตกต่างนะ
อันนั้นใต้แบบเขียวสดกว่า
มึงมันเป็นคำด่าแตกต่างของเรา
ไม่ อันนี้มันแขวนอยู่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าแขวนมันแขวนอยู่ลึกไง
มันอยากรู้ถ้ามันแขวนข้างนอกเป็นยังไง
มันแขวน ปลายได้
แขวนปลายได้นี่
มันต้องลอง
ขอลอง
ขอลองเอามาแขวนตรงปลายนิดนึงนะคะ
อ๋อมาใช้อันนี้เกี่ยวอ๋อคลิป
เขาล็อกไว้เออ
ลูกเสีย
หนีบกระดาษ
ลูกเสียบอ่ะลูกเสียบ
อ่าลองแขวนไปปลายหน่อยเดี๋ยวรู้
ไปมาเนี่ยถ้าของหนักไปมันจะค่อยลงไป
อ๋อมันจะ
อืม
มันเข้าไปนี่
เพราะอันนี้มันลูกใหญ่อะมึง
ร่วง
อืม
มันลูกใหญ่ถ้ากรุ๊ปเราได้
อืม ก็วางก็คือวางบนอีกอันนะ
ลองอืมอ๋อเพราะมันฟูแบบรัศมีเกินออกมาเยอะ
อืม ใช่มาโผ
ลูกกูจะไม่มาแทะเพิ่มใช่ไหม
โอ้โหไม่เหลือเลยผมว่า
ไอ้จางนอนอยู่ในนั้นอะ
มึงเฮียกูยังซื้อมาดี
หมดแต่ว่า
อืมแกถ้าเกิดมันอยู่ข้างนอกมันก็จะเป็น feel เนี้ย
อืมก็น่ารักดี
อืมเออขอแค่หนึ่งก็ได้เพราะว่าอันเดิม
สองแพ็ค แพ็คหนึ่งก็พอเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นอันเดิมมีอยู่สอง
อืม
กันอันใหญ่
อันเดิมมันไม่ใช่สีนี้เว้ย
อันเดิมเป็นสีเงินมั้ง
เออเงินโฮโลแกรมแต่อันนี้ออกขาวแบบขาววิงวิงแทน
เอออันนี้ อืม อ๋อ
ก็ได้แค่ทำไมเนื้อนี้
สี่อัน
สี่อัน
แล้วอันเล็กได้กี่อัน
ส่วนอันเล็กสองสี่หกหกอัน อันนี้หกอันอันนี้สี่อัน
ก็เอาสี่อันเลยนะ
สะ สามอันสี่สี่
เออสามอัน
สี่อันสี่อันค่ะสี่อัน
สี่อันสี่อัน เอาอันใหญ่ใช่ปะ
เอาอันใหญ่ไปอันหนึ่ง
แต่ลองเอาอันเล็ก
ไป
กีบเกินว่ะเซ็นทรัลเวิลด์เหรอที่บ้านกูอะ มึงไม่มีที่
ใช่ไหม
เด็ก
นี่เป็นสิ่งที่ได้มา
มึง
อะไร
แกใหญ่อยู่เด้อ
ไม่มีที่ถือเหรอเราไปไงวะ
ขอบคุณค่ะ
ไปนี่คุณเท่าไหร่ครับ
เนี่ยก็มีเขาก็คิดเดินประกบ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินประกบให้
เออ
ไม่มีนะ ความเราว่าออกถนนใหญ่แล้วถ้าคุณเจ็ดอะ ไปรอที่รถเลย
เออ
นั่งรถไปรอที่รถเลย
เออ แต่ไม่ว่าถืออย่างนี้ไม่ไหวหรอก
เออ
ตุ๊กตุ๊กไหม
ก็เดินไปฝั่งนู้นไง
ถามก่อนถามราคาก่อน
แอร์
นี่แท็กซี่ รู้ไหมก็ นี่เขาไปคนเดียวอะค่ะ
เอาของไปเก็บเนี่ยคนเดียว
นี่ไปเลย50นะคะคุณเจ็ด50กี่ตังไหม
อ่ะเดี๋ยวทำให้
50 จ้ะจ่ายให้เลย
ตั้งอยู่ที่ปาล์ม แก เอาหมวกไหม
มันพอจะมีของเก็บได้เยอะเผื่อจะโยกมาได้
ให้ใคร
อุ้ยซื้อไปใส่แมว
แมว
คิดเหมือนกันเลย
<laughs> แกนั้นกระดิกมาแล้วว่าไม่ได้
มึงอันนี้อุบาท ไอ้จังบอกเอ้ยอันนี้ก็กระดิ่ง
ก็นี่ก็กระดิ่งเหมือนกันอุบาทจัด
เอ้า นึกว่าเป็นหมวก
นี่ไง
แต่ว่าอันนี้น้องอันนี้มันจะไม่อยู่หัวป่ะ
เอายางรัดอะ
แกต้องหายาง
แกมันมีร้านที่มีไอ้หิ้วหูเยอะๆงั้นก็ไปดูให้บ้านโดโน่ที่เป็น
อืม
อันนี้ 120
อันนี้ 120ถูกกว่าปะ อันพอนี้ลูกใหญ่
อืม
แกอัน สีชมมีชมพูเนาะ แกเราชอบไหม
ไม่ปาล์มเนี่ยเพราะว่าลูกเล็ก
ร้านนี้เท่าไหร่
เอ๊ะ 65 บาทหรือเปล่า
อืม
ใช่อันนี้ถูกกว่า
ถ้า
มาซื้อร้านนี้ถ้าซื้อร้านนี้ได้ก็ซื้อเลยกูจะซื้อให้เจ็ดร้านนี้ได้ด้วยได้
ลูกนี้มันพอป่ะ
พอปะ
ไม่หมายถึงว่ามันใหญ่พอไหม
มันน่าจะต้องไปแซมอ่ะ
ไปติดข้างบนอ่ะ
อันนี้
กูกำลังบอกกูกลัวมันคือ
อันนี้
อันนี้คือราคา
ราคาตามป้ายเลยค่ะราคาตามป้ายเลยใช่ไหมคะ
อ๋อกี่อันก็ได้
แล้ว
ปาล์มนี่สีแดงจะเอาไปไว้บ้านโนโน่ใช่ปะ
แล้วถ้าเกิดซื้อหลายอันมีราคาส่งไหมคะ
อืม
อันนี้คือราคาส่งค่ะราคาโรงงาน
แต่ว่าเขาให้ตั้งแต่อันแรกไม่ต้องซื้อ ของ
ซื้อเลย
มึงของบ้านแมวเอาแบบไม่ glitter ดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวแม่
<laughs> ต้นที่บ้านก่อนจะเอาอันนี้อันหนึ่งปะ
ปลาอันนี้ปะ
สองอันก็พอมั้ง
เออ
แกลูกมันใหญ่ไปทุกอันตัวต้นของเราอะแต่ต้นเรามันใหญ่อะนะ
มันใหญ่มันฟูมากแกอันนี้ข้างในมันเลอะไปเนี่ยไม่ใช่ข้างนอก
อ่ะ
สีแดงหมดเลยปะ
แกต้องแดงทองปะ
กูจำได้ว่าครั้งที่แล้วมีมันเหมือนจะเป็นแต่สีแดงอะ
แกสภาพสะพายลูกๆแกก็คือว่า
จำได้
หลุดไปหมดจะมา
เอาไหนเอ่ย
บอก
เออมา 3 4 5
เอานี่อีก4 ใบไอ้5 ใบ
ห้าใบห้าใบ
200
3 4 5 จับไปจับไป
โอนโอนเงินโอน
จับไปจับไป
เฮ้ยจริงเหรอ
ค่ากลับมาค่ากลับมา
ค่ากลับมา
กลับมา
เดินไกล
ไปทางนี้
ไม่กลับมาจริงๆเมื่อกี้เดินถามเขาตลอดเลยว่าอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
จ้าเห็นไหมเห็นไหม
กลับมาจริงๆไม่ได้พูดเล่น
98 นะไม่ที่ 98
เร็วๆถ่ายให้เขาเร็วๆ
อ้าวนี่
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะถูกเดี๋ยวพอ
ให้เดี๋ยวเผื่อใส่องุ่นด้วย ไม่เอาแล้วเนาะ
เออนี่ซื้อเร็ว อันนี้4 ใบร้อยอันนี้5ใบร้อยโอนเงินได
ซื้อเร็วซื้อเร็ว โอน้เงินได้จัดไปแถมด้วย
แถมด้วย
เออ
หมอหมดแถมคนขายด้วย
เออมาหมดแถมคนขาย
<laughs>
ตั
โปรใหญ่เลยนะโปรเนี้ย
ดพี่เขาไปลง ไม่ต้องซื้อใน Shopee เสียค่าส่ง
<laughs> โปรโมชั่นใหญ่ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
จ้า
ค่
ค่ะ
จ้าไปนะฝากไว้นะ
ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ไป
เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยต้นตอมที่จะมิน
เอาใหญ่หน่อยดีป่ะ
เอาลูกนี้ดีกว่า
อันนี้คือที่รัดคอเหรอ
ไม่ใช่ไปเล่นไงมันเล่นตายเลย
เปล่าอ่ะ มันเล่นขนตัวเองไง
เล่น
ไม่เอาสิ
แก
เอาใหญ่หน่อยแล้วกัน
อันนี้มันไม่เล็กไปเหรอ
ทุกวันนี้ก้อนขน กูทำก้อนใหญ่มันไม่เล่น
มีทุกไซส์
เดี๋ยวนี้เอานี้แล้วกันมาดูแบบ
เอาสีเหลืองอะ
แต่ถ้าติดคอก็ตายเลย
มันติดคอก็ตายถูกใจเพื่อน
เอาสีนี้เหรอ สีนี้นะ
อยากได้สีอ่อนแต่กูว่ามันน่าจะดำ
อ่อนไป
มืด
สีเดียวกัน
นี่แบบนี้ตัวใหญ่มาก มึงตัวใหญ่เท่ากูเลย